ในการประกอบชิ้นงาน Case Study ที่สอง นะครับ เราเริ่มต้นที่ไปที่เมนูไฟล์ เลือก New เลือกโหมด Assembly จากนั้นกดโอเค นะครับ จากนั้นนะครับไปที่เมนู View เลือก Hide Show นะครับ เลือกคำสั่ง Origin จากนั้นทำการเลือกไฟล์ตัวอย่างนะครับที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา ไปที่ Drive C นะครับ เลือกโฟลเดอร์ Program File เลือกโฟลเดอร์ SolidWorks Crop นะครับ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า SolidWorks นะแล้วทำการเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Sample ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Tutorial และเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Throw Analyze นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างสุด จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Minimum Clearance ครับ ก็จะมีชิ้นงานตัวอย่างให้เรานำมาใช้ทำกรณีศึกษาได้นะครับ เลือกชิ้นงานแรกที่ชื่อว่า Top Plate ครับ นำเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการปรับมุมให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดที่จุด Origin เพื่อวางชิ้นงานครับ Insert Component ชิ้นต่อไปครับ ให้เลือกชิ้นงานที่ชื่อว่า Axle Support นะครับ จากนั้นทำการหมุนชิ้นงานนะครับ ตามแกน Y นะครับ เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้องจะได้ง่ายต่อการ mate ชิ้นงานนะครับ ใช้คำสั่ง mate ครับ เลือกพื้นผิวชิ้นงานที่ด้านล่างของ Top Plate นะครับ และด้านบนของ Axle Support นะครับ จากนั้นครับเลือกทรงกลมนะครับของ รูของชิ้นงานนะครับ เพื่อทำการ mate แบบ Concentric นะครับ ชิ้นงานก็จะสามารถประกบเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็จะไม่หลุดออกจากกันนะครับ จากนั้นครับปรับมุมมองเป็น Isometric View นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการนำเข้าชิ้นงานชิ้นต่อไปนะครับ เลือกชิ้นงาน Axle Support นะครับ เข้ามาอีกชิ้นหนึ่งนะครับทำการปรับนะครับทิศทางของชิ้นงานนะครับ ตามแนวแกน Y นะครับให้ได้ลักษณะที่ถูกต้องนะครับ ทำการเมทชิ้นงานเหมือนเดิมครับ โดยการเลือก พื้นที่ทรงกลมของ นะครับชิ้นงาน Axle Support กับ Top Plate นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเมทด้วยคำสั่ง Concentric นะครับ แล้วก็ดึงชิ้นงานนะครับ Axle Support ลงมานิดนึงครับผม เพื่อที่ทำการเมทพื้นผิวนะครับของ Top Plate แล้วก็ Axle Support นะครับ ให้เชื่อมติดกัน นะครับ จากนั้นครับ ทำการ เลือกชิ้นงานเข้ามาใหม่ นะครับ เลือกชิ้นส่วนต่อไปเข้ามานะครับ ที่ชื่อว่า bushing นะครับ ตัว bushing จะมีอยู่ สอง ชิ้นนะครับ เราจะทำการ mate พื้นผิวเข้าไปก่อนนะครับ ในคำสั่ง mate แบบ concentric นะครับ ก็คือทรงกลมกับทรงกลม นะครับ จากนั้น mate ด้วยคำสั่ง coincident นะครับ ของ bushing กับ axle support ให้เข้าหากัน นะครับ ทำการดึงชิ้นงาน bushing เข้ามาอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็จัดการหมุนนะครับ ชิ้นงาน bushing ตามแนวแกน Y นะครับ ให้ได้ตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับทำเช่นเดิมครับทำการ mate ชิ้นงาน bushing กับ axle support นะครับ ด้วยการ mate แบบ concentric แล้วก็ทำการ mate พื้นผิวของ bushing กับ axle support ด้วยคำสั่ง mate แบบ coincident นะครับ เราจะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ นะครับ จากนั้นครับชิ้นต่อไปที่นำเข้ามานะครับ ก็คือชิ้นงานที่ชื่อว่า Axle ครับ ซึ่งเป็นแกนแกนกลางของล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้รูปแบบการ mate นะครับ เข้าไปที่ตัวแปลนของชิ้นงาน นะครับ เริ่มต้นนะครับไปเลือกคำสั่ง mate นะครับ จากนั้น ในส่วนของอ ตัวชิ้นงานที่เป็นวิวนะครับหรือล้อเราเลือกตัว front plane นะครับจาก tree ของชิ้นงาน นะครับ ให้ mate คู่กันกับ right plane นะครับของชิ้นงานที่ชื่อว่า Axle นะครับ ตอนนี้ระนาบนะครับ front plane กับ right plane จะอยู่ใน เขาเรียกว่าระนาบเดียวกันนะครับ จากนั้นทำการ mate พื้นผิวชิ้นงานนะครับ ด้วยคำสั่ง concentric นะครับของ wheel กับ Axle เข้าด้วยกัน นะครับ จากนั้นครับเราจะ mate ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ตัว right plane ของ Axle นะครับ ให้มีระนาบเดียวกันกับ ตัว ชิ้นงาน top plate นะครับ โดยให้เป็นระนาบ right plane เช่นเดียวกัน นะครับ เพื่อให้ทั้งสองชิ้นงานนี้มีตำแหน่งที่ตรงกัน จากนั้นทำการ mate พื้นผิวครับของ bushing กับ Axle นะครับ ด้วยคำสั่ง mate แบบ concentric นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชิ้นงานจะสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ และจะไม่หลุดออกจากกัน นะครับ นี่คือคำสั่งในการ mate หรือประกอบชิ้นงาน การทำ explode view หรือการแยกองค์ประกอบของชิ้นงานนะครับ เมื่อประกอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกคำสั่ง explode view นะครับที่ toolbar ด้านบนนะครับ ชิ้นแรกที่เราเลือกคือชิ้นงาน Axle นะครับ จะปรากฏแกนให้เลือกเป็นแกน x y z นะครับ เพื่อทำการเลื่อนชิ้นงานนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับคือชิ้นงานที่ชื่อว่า wheel นะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดเลื่อนทิศทางได้ตามแนวแกน x y z เช่นกัน นะครับ จากนั้นครับก็จะเป็นชิ้นงานที่ชื่อว่า bush นะครับ เราจะทำการเลื่อน bush ออกมาทีละฝั่งก่อน นะครับ แล้วก็ เลือกทั้งสองชิ้นนะครับ ให้ขยับลงมาในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ตามแนวแกน Y นะครับ แล้วก็ลากออกไปตามแนวแกน X อีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะสามารถกำหนดระยะของการเคลื่อนที่ได้นะครับ ชิ้นต่อไปครับก็คือชิ้นงานที่ชื่อว่า X Support นะครับ X Support นะครับ ทั้งสองชิ้นนะครับ เราจะใช้คำสั่งการ move ลงมาทั้งสองเลยนะครับ จากนั้นครับให้เลือกชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนไปตามแนวแกน Z นะครับ ให้ถอยหลังออกไปนะครับ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนของการทำภาพแยกองค์ประกอบนะครับ หรือ Explode View นะครับ นี่คือลักษณะของภาพแยกองค์ประกอบนะครับ จากนั้นครับเราสามารถที่จะเพิ่มคำสั่งในเรื่องของการทำแอนิเมชันของการประกอบชิ้นงานได้นะครับ ก็ไปนะครับ ไปที่คลิกขวาที่ชิ้นงานนะครับ เลือก Animation Collapse นะครับ ก็จะปรากฏตัวหน้าต่าง Animation Controller ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นการควบคุมนะครับ การทำวิดีโอแอนิเมชันในการเคลื่อนไหวของชิ้นงานนะครับ และยังสามารถเซฟไฟล์ตัวนี้นะครับ แอนิเมชันตัวนี้ให้เป็นไฟล์วิดีโอใช้ในการนำเสนอต่อไปได้ และเมื่อชิ้นงานประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้ว หากต้องการให้ทำการแยกองค์ประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถที่จะคลิกขวาที่ tree ของชิ้นงานนะครับ และเลือกคำสั่ง explode ชิ้นงานจะทำการแยกองค์ประกอบตามที่เรากำหนดค่าไว้ตั้งแต่ต้น